สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด
สบายดีพี่น้อ้ง
อ มื้อนี้แน่นสิให้สาวเจาะฟ้าไปพาไปเบิ่งอันที่บ่อนสิเฮ็ดนาแซงเนาะ
เพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดเองเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวฉันจะสิพาทุกคนไปเบิ่งว่าสิหลายส่ำใด อืม
เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอ่าแน่นเฮ็ดก็เฮ็ดอันให้สาวเจาะช่วยเนาะเพราะว่าเพราะว่าเฮาก็บ่เคยเฮ็ดนาแซงเด้
หอยหลายเลยทุกคน
แม่นหอยเซอรี่มันหลายมันก็สิกินเบิดเนาะคันเฮาคันเฮาเบิ่งอันแย่งบ่ดีหั้นนะ
หอยเซอรี่
ไปพี่น้อง
อ่ะซ่องสจกันยังบ่ทันได้ผ่านเทื่อเด้
ฝากติดตามสาวเจาะหน่อยเด้อ
ฝากติดตามสจในเด้อในซ่องน้องเจาะสาวลาว
ให้ ผู้ ฮอดอีแม่ฮอดพูดแล้วเฮายังบ่ทันไปฮอดที่ใด
อีเมลฮอดพุ่นแล้ว
แม่นหน้าสาวเจาะเนาะหน้าที่เขาเจ้าปะแม่นบ่เขาเจ้าปะแล้วเขาเจ้าบ่เฮ็ดแล้วเขาเจ้าเฮ็ดเอา
เฮาละเฮ็ดเนาะเฮาละลุย
เขาสิเอาเท่าใดเฮกตาร์หนึ่งสิบสอบบ่
โบ
เด้อจ้ะ
ในสองเฮกตาร์เจ็ดนั่นน่ะ เจ้าของกับเจ้าน่ะเอาน้ำซิบสอง บ่แพงนะ
เก่งบ่
บ่แพงโอเคสุดโอเคเลย
บอกจากเก่บ่
ก็ยังตอบบ่ถึงดิ
ผู้สิพามาเบิ่งหน้าเลยนี่ สาวเจาะสาวลาวแม่นบ่ชื่อช่องน้องเจาะสาวลาวฝากติดตามอยู่เด้อเบิ่งโสมหน้าแน่เบิ่งปิดตาปิดตาเนาะ
น้องเจาะ แต่ก็จะกลับ ขึ้นเลยดีกว่า
ป้าเตอะย่างมา
กระเป๋า
เลย
ปลาปุ๋ย
แถมปุ๋ยตากระตาให้ดินแม่นบ่
แม่แล้ว
ย่างมาเป็นลักแล้วยังบ่ฮอดอยู่นี่ ไก่เติบได้นี่เนาะ
เมียเราหอดนาเลย
เป็นสวนเขาหรอบ่
หอดแล้ว
นี่บ่เอานี่บ่
อืม
เฮ้ยฮอด
นาเจแนน โอ้เถียงมันยังมาใหม่เนาะ
อันใด ให้นี่บ่
นาผู้พันทุกคน นายดีเพิ่นว่า มาเห็ดเพิ่นจะเห็ดสองเฮกตาร์ แต่ว่าเพิ่นสิเมื่อมื้ออื่นเนาะมาเบิ่งนา
ฮอดปู
พาเจแนนมาเบิ่งนา
ฮอดปู
พูน
ต้นไม้ปู
พูทุกคน ฮอดต้นไม้สุมสุนั่นแล้วก็ไปทางนั้น มาเบิ่งทางนี้
ชุดเขาให้นี้
สุดทองให้นี่เนาะทุกคน ตัด
สู้สู้
ดีใจบ่
สู้สู้
ดีใจบ่ ฮะ
บอกมาถึก
ดี ดีใจหรือเสียใจ
มีสองอย่าง
อืม
ห้ามันตัวสามให้
หน้าเพิ่นบ่หลายไห้เนาะประมาณสามสี่ไห้ สิบแปดไร่
ไปย่างไปเบิ่งผู้ย่างหดผู้ไป
สิบแปดไร่ทุกคน ปู้เขาบอกมารีวิวงานนายเลยเนาะ
รีวิวเหรอนี่ ถือฟ้าคนละอันเห็นบ่ ที่ไปบ้านไหน
สิไปพันใด รีวิวนะ
โอ้มีเถียงน้อยค่อยหักให้อีกนะ
เทียงน้อยใครอยู่บนเทียงหน้านี่มาสามหน้าแล้วคือเป็นออนเนาะ
บ่ได้มาชาติหน้าอะไรกับชาติเจ้ามาอะไรกับมันนอนดินอยู่เถียงน้อยหมดแล้วเนาะ
บกล้านอนเลยหน้าบ่เต็มทง ข่าวบ่เต็มทงเนาะ
เอาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
บุกอย่างเดียว
อันนี้มีเขา
กระเจ้าเห็ดปีกายนี่สองไห้สองไห้นี่ได้ร้อยหนึ่งเนาะทุกคนไห้นี้กับไห้นั้นเนาะ
ของให้ดีนะ
หัวหน้าเนาะหัวหน้าโป <laughs> หัวหน้าโป พระเจ้ากาแต่ละปีกะมากับหัวหน้าโปแล้วสองคนปีนี้มีสามคนหัวหน้าโปนำทีม
นาร้องหัวหน้าร้อง
แต่พระเจ้าเป็นคนที่สองเนาะเจเนนเป็นคนที่สามเฮ้อ จะรอดไหมนะเธอน่ะ
ให้นี่ไงก็หมก
อืมไห้นี่ใหญ่กว่าหมูเนาะ
เอ๊ะหน่อยสิ หอยกันหลายว่าทางนี้กันได
บ่ค่อยลายบันไดหัวดำอมทุ่ม
บ่อยากสิเว้าติ คือหรอว่าวันนี้
คือแล้วคือสิบ่รอด <laughs>
คือคนสิมาเฮ็ดนาใช่ปะ
คือแล้ว อืมถ้าเปลี่ยนส่งก่อน
เปลี่ยนช่วงก่อน
เออเปลี่ยนส่งก่อน
เราจะเปลี่ยนนี่เข้ามาแบบรีวิวให้เบิ่งซื่อ
ป้าทุกคน เกือบแม่นไพ่ใหม่เทียงแล้วเนาะ
เออบ่ไม่
อืมยังมีคนมาแบบมาตีมาไล่ไพ่เหนะ
ก็มีหนองตานะทุกคนหนอง โอ้ กว้างขนาดเลย
กวางกวาง สาวเจ้าสีพาทุกคนไปเบิ่งนะสาวเจ้าเนาะตัวนี้นะสาวแนน
โจะเนี่ย
โอ้ยสำนี่ผมเป็นหยังจักเขาน้ำมันหลายอยู่
ให้เดียวนี่วะ
บ่ค่อยสิหกเป็นไดเนาะ
ขีดใส่เข้าไปใส่เลย
เฮ้ยมีเอฟเฟกต์มีเอฟเฟกต์ มีเอฟเฟกต์มีสไตล์ เผามาหน่อยได้เนาะ
แบบเลย
<laughs> ป้าตั้งหกตั้งหัวนี่ สิได้สิได้จักสอบเนาะ
ได้เช้าโถเลยจ้ะ ใส่ให้นี่
อืม เนี่ยอ๋อลูกเขาหนายได้แม่
ค่ะไปกับให้
ปีกายนี่สาวจอเห็นหน้าให้นี่ทุกคน
โอ้ โอ้มันหนาเลยให้นี่นะ
อ๋อหนาจะเจเดียวนี่
เนี่ยเข้าเข้าหน้าปีป่ะนี่
เออ วันเฮาเห็นหน้าแซงนะ ป้ายังหกคือเก่าเนาะทุกคน
ยาหลายเนาะ ยาหลาย
อืมตัดช่วยกันได้
เอาใส่ใส่ ไปแม่
ก็เอฟเฟกเอฟเฟก
ลมสามพี่น้องเลย
คักคักคัก
โอ้โห ลุกขนาดเลย ไปย่างไว้ไว้ไปชิมาแล้วไปชิมา ทางนี้ก็แม่นปะ
ทุกคนเขาเจ้าเห็ดนาครับสาวแนนเนาะตรงนี้
ใกล้เคียงกันเด้อโอ้ยใครแน่ใครแน่จ้ะ
หน้าสาวแนนสองเฮกตาร์ปลายหน้าสาวเจ้าบ่ฮอดเฮกตาร์
ใครแน่ใครแน่มีสาวเจ้าอยู่ข้างๆ
นั่นตัวนั้น ตัวนั้นก็แม่นอันนี้ก็แม่น
อืม
นี่อยู่สามไห่
ป้ากว้างอะไรสามให้กัน
ทุกคนมากินข้าวตอกแตก
เนี่ย
ข้าวตอกแตก
ไฟไหม้ข้าว
ข้าวตอกแตกนี่
เขาใช้รถเกี่ยวป่ะนี่
อืม
มันมันที่ไรเนาะ
มันแข็งมัน
โอ้ยไปเลยไพ่ไหลก้นแล้ว อันนี้จะมาจุดหรอป่ะนี่
บ่นี่มันไฟลามเลยอุ้ยคุยหนูคุย
เออ จุกหน่อย จุกจุก ป้าพงก็ไงหนึ่งเหมือนว่า
คุยหนูขี่มันบ่เห็น
ป้าแม่นบ่บ่นี่ฮะ
แม่นั่น
ดูควัดเก่งเนาะ เดี๋ยวฮูมันเป็นมา
ขี่มันบ่เห็นเห็นแต่คุย
<laughs> จะเอาไปยังไง คือว่าบ่เห็นคือบ่ว่าเห็นโตมันรถไหลคุกเลย
เอ้าเขามันขี่ป่ะเมียเนาะ
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องพากันเลาะเบิ่งให้หน้าซื่อๆ <laughs> อ้าว ซิมดูไฟไฟจี้ให้อัตโนมัตินะฮะ
ถ้าไห้นี่มันบ่ได้เป็นมันเป็นไห้นะ
นี่ก็แม่นบ่
แม่นแม่ผู้ผู้
แม่นจะขาขั้นนี่เกี่ยวว่าหัน
โอ้
หนึ่งสอง
ผู้หอย่างมาแต่ปุ๊ต้นไม้ใหญ่ๆผู้ ไกลบ่ พอดีถงหนึ่งเลยเนาะ
ใจ
<laughs>
สู้หรือเปล่า
ถงหนึ่งเลย
ของไห้นี่ขาหน้าเขากินพ่อบ่
ไหวไหมบอกมา
<laughs> สู้ๆ
คือเขามันได้ขาหน้าเขาสองไห้
ขาหน้าแล้วกันขาหน้าโทษ
อืม จูดแล้วได้ทางไหน
เขาเห็ดที่กายนี่หักขาบุกุ้งเนาะเพื่อหอยกิน
เขาเฮ็ดแต่ปีกายนี่ได้เท่าไหร่ บ่ฮู้ หอยกินหมด
หอยกินแถมน้ำอยู่
อุกอ่างน้ำหอยนี่แหละเฮ็ดนาแซง ถ้าบัดคนบ่เคยเฮ็ดซ้ำเนาะ <laughs> แต่เจาะจังว่ามือเซียนล่ะได้นี่นะ มันเฮ็ดมาแต่น้อยๆพุ่นเนาะออกมาแต่ท้องก็ไม่แม่พุ่น
เอามาท้องแล้วกับเจ้าก็มาเออมาคุดคณาเลย
<laughs> อย่าเกินนะนะ
บอก เขา
โอ้ยอย่าไปนะแม่ไปนะแม่
ปล่อยกี่โมง
ไผสิลามมา
ปล่อยกี่โมงแล้วทุกคน
มันจะเกินนะนะเจ้าเจ้า
เกิดมันโต อุ้ย
ยกฟ้าไผ่นั่น เขาก็ได้เที่ยวมาเที่ยวมา
เฮาก็จูดเอาไปนี่เนาะถ้าตัดเอามันสิบ่ไหว
โอ้ยน้ำหนัก
มันหกแห้ง
มามานี่ประมาณสามมื้อแล้วทุกคนแล้วเนาะ
หกแห้งขนาด
บ่ค่อยจะกินหรอกเลย
<laughs> ว่านี่จักมือก็ว่าจักมือสิแล้วนี่
โอ้ถ้าเราปั้นให้ก็ประมาณสองมื้อ
แล้ว
ก็คือสามมื้อ
<laughs>
ดอกประมาณสองมื้อ
แล้วคือมันคือได้ดูดน้ำ
มันสิโดนอยู่ มันสิซ่าน้ำดูดน้ำแล้วแบบซ่าน้ำน้ำ
ท่านสิถาน้ำคลองเจ้า งามได้
น้ำมันนานเข้ามาบ่เนี่ย
อืม
นั่นเขามาก็แม่นมาฆ่าน้ำหอย
เจแนนนั่นได้ลงทุนหลายอย่างเนาะหนึ่งค่ะหอย หนึ่งนี่ค่ะหอยเนาะทุกคน
อืม
สองดูดน้ำนี่ สามดูดน้ำออกอีก
ดูดน้ำเขายังจะดูดน้ำออกอีกโอ้โห
เออที่สุดน่าจะต้องไหว
ใกล้ใกล้ช่องหันนะมันสบายเนาะ
ไปได้อีกคนไปทางไหนดี คุณน่าเห็นเลย
จังหน่อยสาวจ้อยสิพาไปงมป่าต่อนี่
ไปเบิ่งคลิปสดเจ้าได้ทุกคน
ติดตามชมได้เด้อ
ติดตามชมเออเบิ่งหน้ามีตาไป
งมป่าคอใหญ่ <laughs>
เมื่อกี้อายอายเนาะอายกล้องอันนี้บ่อายทุกคน
วันนี้เป็นจะได้
อาย อายตื่นเต้น เป็นกล้องตื่นเต้น
ไปกลับวันนี้ซ้ำนี่แหละ หน้าเขาก็ได้ <laughs> หน้าเขาจะดอก เขาเจ้าบ่เฮ็ดเนาะปีนี้ เขาก็เลยจะมาเฮ็ดลองเบิ่ง
เราบ่เฮ็ดตัวเราโซ่
อ๋อ เขาเจ้าบ่สบายเนาะ <laughs> บอกว่า อย่าปากอย่าปาก
นี่ หอยนี่ก็บ่ค่อยสิหลาย
เก็บทิมเก็บทิม
เออ
<laughs> จัดการมัน
ตายแล้ว
ตายเร็ว
หอยตาย
หายเก็บหอยเปล่า
หอยนี่ยังไม่ตาย ป้าเบิ่งมือเนาะ ตัดหญ้าเอาพยายามพยายามมันเนาะเพราะว่าฉันเป็นลูกสาวนะ
บ่อยากงาม คืออยากงามอ่ะนะ
เจ๊เล็บมือเจ๊นี่กระดำคือกันก็เป็นมือสดจน
อืม
ถ้าให้ขาวนี่คือยาก
เอฟ ซี ถามว่าสัตว์เจ้าคือดูคือมันแท้หน้าแซงต่อใส่เอ้ยหน้าปีต่อใส่หน้าแซงบ่เมื่อยบ่สัตว์เจ้า
มันก็เป็นปกติของ ของอีสานนะคะ
ชาวนาเป็นลูกชาวนาที่จะเฮ็ดหยังเนาะเกิดมากะ
ก็เมื่อยเนาะแต่ว่าเขาก็ เขาเกิดมาเป็นลูกคนจน หรือลูกคนทุกข์
ดิ้นรนกันต่อไป
เราต้องดิ้นรนเด้คันบ่เฮ็ดบ่หาก็บ่ได้เนาะ
เพิ่นก็
ต้องหา
เพิ่นก็สิเอาแนวคิดชาวเจ้าก่อนเพิ่นก็มันอยู่นำเพิ่นเด้
อืม บ่เฮ็ดบ่หาแต่เจ้าบ่เคยถูกเลขจักเทื่อ เกิดมาเนาะคันบ่หาด้วยน้ำฮักน้ำแรงตัวเองเพื่อเพื่อบ่ออกนี่บ่เห็นเงิน เนาะทุกคน นี่คือ นี่คือชีวิตของเจ้า
ชีวิตชาวนา ทั้งบ้านข้อยยังว่ามัน บ่มีอันนั้นเนาะบ่มีบ่ไกลเซบ่ไกลของมันเฮ็ดบ่ได้ถ้าแม่นถ้าแม่นเฮ็ดได้ก็สิสิเฮ็ดคือกันแหละทางคนทางบ้านข้อยก็
อืม เนาะหน้าแซงนี่มันมันบ่ได้อันนั้นเนาะทุกคนเฮ็ดบ่ออก
<laughs> เฮ็ดบ่
ถ้าเฮ็ดออกก็หาคือเฮ็ด
วัวมากินผงไหม้ในมือเจ้าเจ้าไปตัดเนี่ย
โอเคโอเคสบายมาก สิขึ้นต้นตาลตัดบึ้มบึ้มบึ้มลงรถ
บุมีพวกที่หก
<laughs> <laughs>
ว้าทุกคนมันย่ำดอกจานเนาะคุณผู้ชม มีทะละฮอดอีกจังหน่อยเดือน เดือนสองต่อเดือนสามเนาะ
ตัดมาให้ย่างตัวดอกจานเนาะเอาไว้เบิ่งเนาะ <laughs> เอาไว้เบิ่ง
บอ ใบใบมันใหญ่เด้มันปกเข่า
อืม
แต่สมมติเข่าที่ก็กลายเป็นเข่าห่าง
ไปเด้อบัดนี้
อันนี้คือ
นี่เบิ่งหอมๆเด้อพี่น้อง สองเฮกตาร์จ้า ใครแต่มีเถียงเขาเจ้าเนาะวันนี้ เศร้าได้เลย โอเคนะพี่น้องตอนนี้เราก็พาเบิ่งบอนที่เราสิเฮ็ดนาแซงเรียบร้อยแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จบสำนี้เด้อพี่น้องจะได้ก็เป็นกำลังใจให้แน่เลยเด้อบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าเด้อ